เบรกนี้เริ่มต้นพาไปที่จังหวัดลำพูนกันหน่อยนะคะเพราะว่าตำรวจแจ้งสามข้อหาแก๊งทวงหนี้โหดเข้ามารุมทำร้ายคุณตาวัยเจ็ดสิบปีถึงบ้านซึ่งอีกฝ่ายหนึ่งก็อ้างว่าที่ทำไปเนี่ยเป็นเพราะว่าต้องการป้องกันตัวค่ะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมาแก๊งทวงหนี้ชายสองคนได้บุกเข้าไปในบ้านของตาเรืองวัยเจ็ดสิบปีในพื้นที่ตำบลเหมืองหง่าที่เมืองลำพูนเพื่อจะทวงเงินกับภรรยาของตาเรืองนะคะที่ไปกู้เงิน ห้าพัน บาทแต่ตอนนั้นที่ไปทวงเงินภรรยาไม่อยู่บ้านทำให้ตาเรืองต้องรับเคราะห์แทนสิ่งที่โดนก็คือโดนรุมกระทืบปากแตกเย็บไปสามเข็มหน้าตานี่ปูดบวมเลยนะคะคุณผู้ชมจังหวะนั้นก็มีลูกสาวและลูกเขยค่ะมาพอดีจึงช่วยกันถ่ายคลิปผู้ก่อเหตุเอาไว้ก่อนที่ตำรวจจะมานำตัวผู้ก่อเหตุไปสอบสวนซึ่งวันนี้ตาเรืองและภรรยาพร้อมกับลูกเขยเดินทางไปที่สภ.เมืองลำพูนเพื่อให้ปากคำเพิ่มเติมด้วยนะคะโดยคุณตาเรืองบอกว่าหลังเกิดเหตุตนเองกับภรรยายังอยู่ในอาการที่หวาดกลัวและก็ได้ไปขออาศัยอยู่กับญาติชั่วคราวก่อนเนื่องจากกลัวเรื่องของความปลอดภัยยืนยันนะคะว่าตนเองจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดและไม่มีการยอมความเด็ดขาด ฝั่งลูกเขยบอกว่าที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยตาซ้ายฟกช้ำนะคะบอกว่าหลังจากที่คู่กรณีทำร้ายพ่อตาและกำลังจะพาพ่อตาไปหาหมอจู่ๆคู่กรณีก็ขับรถกลับมาที่บ้านอีกด้วยความโมโหจึงเกิดการชกต่อยกันอีกรอบหนึ่งก่อนที่ตำรวจจะเข้ามาระงับเหตุค่ะ
เขาวนเข้ามาล้อมไอ้ก็ถามพ่อว่ามูนิกาไอ้ก็เลยเข้าไปถามเขาไอ้เงี้ยอย่างไอ้ก็เลยตีเขาไง
มีการใช้อาวุธอะไรกัน
มามีมามีครับมามีมีตอนแยกกันแล้วจะ วิ่งไปเอาของอะไรเนี่ยกันแล้วก็ ต่างคนก็ต่างวิ่งไปหาอย่างที่ใกล้ๆมือแล้วก็แต่ไม่ได้มาทำร้ายกันแล้วก็วางแล้วก็แยกย้าย
ต่างคนก็ต่างหาอุปกรณ์มาป้องกันตัวนะคะคุณผู้ชมทีนี้ด้านฝ่ายคู่กรณีนายแบงค์กับนายน็อตก็ได้เดินทางมาให้ปากคำเพิ่มเติมด้วยค่ะซึ่งทั้งสองก็ให้การอ้างบอกว่าวันเกิดเหตุได้ติดต่อไปหาภรรยาของตาเรืองซึ่งเป็นลูกหนี้จนทราบว่าอีกฝ่ายไปช่วยงานศพยังไม่กลับมาบ้านแล้วทุกครั้งเนี่ยที่เวลาไปติดต่อก็จะไม่รับโทรศัพท์จึงตัดสินใจไปหาที่บ้านเลยค่ะแล้วก็ยืนเรียกอยู่หน้าบ้านขนาดนั้นตาเรืองก็เปิดประตูออกมาไม่รู้ว่าอารมณ์เสียมาจากไหนง้างหมัดแล้วก็ชกไปที่พวกตนก่อนทำให้พวกตนทั้งสองคนต้องรุมชกต่อยตาเรืองจนได้รับบาดเจ็บ หลังจากมีเรื่องนะคะพวกตนก็ได้ขี่รถกลับออกไปก่อนที่จะมาเก็บเงินกับอีกฝ่ายที่บ้านอีกครั้งแต่กลับถูกลูกเขยของของบ้านนี่แหละค่ะที่ยืนรออยู่เข้ามาชกเข้ามาทำร้ายจนรถเนี่ยล้มลงจนเกิดการชกต่อยกันก่อนที่ตำรวจจะเข้ามาระงับเหตุนะคะ ด้านตำรวจบอกว่าหลังจากที่ได้สอบปากคำทั้งสองฝ่ายเสร็จเบื้องต้นได้แจ้งแก๊งทวงหนี้สามข้อหาก็คือข้อหาทำร้ายร่างกายข้อหาบุกรุกยามวิกาลและข้อหาทวงหนี้นอกเวลาตามที่กฎหมายกำหนดส่วนคู่กรณีทั้งสองจะแจ้งความตาเรืองหรือไม่จะแจ้งความทั้งตาเรืองก็ได้หรือว่าลูกเขยก็ได้ตำรวจก็บอกว่าทำได้เหมือนกันนะคะ
ครับ